สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานตอนบนค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศกันอีกครั้งนะคะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้อีสานบนของเฮานะคะ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่ทั่วไปนะคะ แต่ว่าลักษณะน้ำฝนที่ตกมานะคะก็อาจจะบ่ซ้ำเมื่อวานค่ะ ก่อนอื่นเฮาไปดูนะคะ ปัจจัยสำหรับมื้อนี้ค่ะ ค่ะก็จากแผนที่ความกดอากาศนะคะก็ยังคงเห็นเป็นร่องมรสุมนะคะมื้อนี้ก็ขยับลงมาพาดผ่านแถวภาคกลาง ภาคตะวันออก และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำแถวทะเลจีนใต้นะคะพี่น้องคะ ซึ่งก็จะมีลมนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ที่พัดนำความชื้นเข้ามานะคะ ตัวปัจจัยของร่องมรสุมที่ขยับลงมาทางอีสานล่างนะคะ ก็จะเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของตอนบนของเฮานะคะ พื้นที่การตกของฝนอาจจะลดลงเล็กน้อยนะคะ และก็น้ำฝนก็จะลดลงเล็กน้อยคือกันค่ะ ไปดูกันต่อนะคะมื้อนี้ตั้งแต่เช้าแต่สวยมานะคะ การก่อตัวของเมฆบนท้องฟ้าของอีสานบนก็มีเมฆเป็นส่วนหลายเด้อค่ะ บางพื้นที่ก็เป็นลักษณะของเมฆฝนนะคะ ตอนนี้จะเห็นกลุ่มเมฆนะคะ สีขาวๆนะคะ ฟ้าน้ำเงินนะคะ แผ่นใหญ่อยู่ค่ะ แถวจังหวัดสกลนคร นครพนม และก็บึงกาฬนะคะ แล้วก็จังหวัดอื่นๆก็มีเมฆฝนมีเมฆปกคลุมท้องฟ้ากระจายทั่วไปนะคะ แล้วก็แถวทางทิศตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ แถวจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดเลย และก็ขอบตะวันตกของขอนแก่นนะคะก็มีเมฆหลายคือกันค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะคะ ตรวจเห็นฝนมาตั้งแต่ช่วงสวย ช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายมาเด้อค่ะ แถวจังหวัดอ่ะเลย ชัยภูมินะคะ ขอนแก่นนะคะ แต่ว่าลักษณะฝนนะคะ เป็นฝนกลุ่มน้อยๆนะคะ กระจายตัวอยู่ในทั่วไปนะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่อนไปทางตะวันตกเล็กน้อยค่ะ ซึ่งตอนนี้เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะคะ เห็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่เลยเด้อค่ะ อยู่แถวประเทศลาวนะคะ แล้วก็ฝนกลุ่มน้อยๆนะคะ อยู่แถวจังหวัดนครพนมกับสกลนครน้ำค่ะ ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้อีสานบนของเฮานะคะ คาดว่าจะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ ก็จะมีลักษณะของน้ำฝนที่หลาย หรือว่าฝนตกหนักแน่นะคะ อยู่แถวจังหวัดเลย ขอนแก่น และก็ชัยภูมินะคะ โดยอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้อีสานบนของเฮานะคะ คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ โดยรายละเอียดภาพรายละเอียดแต่ละจังหวัดนะคะ จังหวัดที่มีอุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะคะ คาดว่าจะอยู่แถวที่ฝนยังไม่ค่อยตกในช่วงช่วงบ่ายๆเที่ยงๆนะคะได้แก่แถวหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานีนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนมื้ออื่นเช้าต่ำสุดคาดว่าอยู่แถวจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็จังหวัดสกลนคร นครพนมน้ำค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะเจ็ดมื้อข้างหน้านะคะ อีสานบนสิเป็นจังใดนะคะ จากคาดการณ์ลักษณะอากาศเจ็ดมื้อนะคะ ก็จะเห็นว่าอีสานบนของเขานะคะไล่มาตั้งแต่มื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อนะคะ มื้อตึงไปนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะก็ยังคงเป็นพื้นที่การตกของฝนที่หลายอยู่นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ ของพื้นที่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คาดว่าวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่ พื้นที่การตกของฝนก็จะลดลงนะคะ เหลือแค่ สี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ แต่จังใดก็ตามนะคะ ในช่วงเจ็ดมื้อข้างหน้านะคะ อีสานบนก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่ในหลายพื้นที่นะคะ เพียงแค่ในช่วงต้นของสัปดาห์นี้ พื้นที่การตกอาจจะหลายอยู่นะคะ แล้วก็พื้นที่การตกก็จะน้อยลงในช่วงท้ายของสัปดาห์ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ยังคงมีฝนตกหนักได้อยู่ในบางพื้นที่อยู่นะคะ ได้แก่จังหวัดเลย ชัยภูมิ และก็ขอนแก่นค่ะ จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยของสามจังหวัดนี้นะคะการระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก หรือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างแม่น้ำนะคะ ก็จะมีลักษณะของน้ำล้นตลิ่งได้ค่ะ ค่ะกลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในมื้ออื่นนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน